ครับสวัสดีครับขณะนี้อยู่ที่สายน้ำหูแร่นะบางกล่ำพัทลุงนะครับ ชิวๆนะ โอ้โหดู วันนี้น้ำเยอะน้ำฝนตกนะฮะสิ โอ้โห บรรยากาศระวังลื่นนะครับนี่ ก็ กินส้มตำนะแล้วก็ มีหลายร้านฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนี้ก็มีนะ FC สามารถที่จะนี่น้ำไหลมาจาก น้ำตกนะครับ โอ้โหร้านมีหลายร้านเหมือนกันนะ FC นี่ ห้ามขึ้นบนแพนะครับมันมีการโค้งไปมาระมัดระวังกันด้วย นี่ น้ำแรงมากนะ ผมก็มีหลายร้านนะซี โอ้โห นี่นะฮะชุดรูปเดินทางนู้นเลยนะ มีหลายร้านนะสิ ร้านนี้ก็มี สวนเบียร์นะ ร้านนู้นยังมีร้านอาหารทาน ทิปนะครับ นี่ก็มีอีกร้านหนึ่ง นี่ทานทิปนะโอ้โห เอาตัว ฮะไกลเหรอ โอ้โห
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วเหรอประมาณกี่กิโลบางสนบางหลุน2 กิโลโอ้โห อีกนะ FC ก็จะมีหลายทานนะต้องเอาพารถเข้ามา นี่ห้องน้ำบริการเต็มที่นะ สำหรับที่พาเด็กๆมาก็พยายามที่จะ ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ นี่ โอ้โห ก็ดีจะทำที่ บริเวณนี้น้ำโอ้เจ๋งนะมีซ้ายขวานะฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนี้ก็มี น้ำไม่ลึกนะสิ นี่ ที่นี่ร้านกอไผ่นะฮะ ก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางนะฮะ ก็เดี๋ยวนะบริเวณนี้นะครับ จะมี ร้านอาหารนะครับ เยอะแยะเลย นี่ฮะร้านอาหารต้นไทรนะ นี่ ก็โอ้โหระวังลื่น นี่สวยงามนะ นี่ ความคิดดีนะซี ทำธารน้ำแล้วมีสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจนะ เล่นน้ำได้ด้วย โอ้ ผมก็ครั้งแรกที่มานะซี ไม่ได้มาบ่อย เดินไปได้ด้วยเหรอนี่ฮะ เดินไปได้ด้วยนะ FC ระวังลื่น ระวังลื่นนะแบบนี้ระวังลื่น โอ้โหดูฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อ้าวเป็นไงบ้าง ก็มีทางลงตรงนี้ด้วยนะทางลง โอ๊ยใครลงเล่นแล้วนะ ทำดีมากนะฮะ ก็น้ำไม่ลึกนะพอดีพอดี จากตัวนู้นมานี้นะบริเวณนี้ มีการ ทำ คันนบนะ วิวสวยๆนะ นี่ ระวังลื่นระวังลื่น ฮะ ลงทางนู้นมา นี่ ก๊อฟเป็นไงบ้าง ลึกมากไม่ลึกนะ
มันว่าไม่มีไอ้ล้ำนะ ไม่มีไอ้ล้ำ ล้ำเปรี้ยวเลย
เอานั่ง
โอ้บายนี่
โอ้โห ระวังลื่นระวังลื่นช้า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  เฮ้ยอะไรนะเอ้ย FC เอ้ยทุกคนนี้ FC บอกว่าถ้าโดนระดับชุดนี้เขาไว้2,000
อะไรคะ
เล่นนับ ให้2,000เลย
เพื่อเงิน
ระวังลื่นระวังลื่น ไอ้ลงไว้ว่าอะไรเวลาขาขึ้นดู ระวังรองเท้าระวังรองเท้าระวังลื่นนะ เฮ้ยนี่ปลาวาฬมีด้วยเหรอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ว่ามีโนมามีฉลามมามีปลาวาฬอย่างเดียวรอบนี้ เกยตื้นแล้ว ในการลงกันเสียวๆคนพื้นที่หรือเปล่าคนนี้ครับ คนพื้นที่เปล่า <laughs> ออกไปแล้ว เอาเลยนี่ฮะเมนูสดๆนะฮะมีอะไรบ้างอ่ะบอกที่น่ะ
คะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
มียำปลาดุกฟูยำตามกรอบค่ะ
อ๋อ นี่โอเคนะจากร้านอะไรครับ ฮะ ไม่ได้ยิน เนี่ยอร่อยนะฮะ FC เมนูนี้นะฮะ เลือกเลยเลือกเลย เอา
ลูกเล็กเพิ่งคลอดได้2 เดือน
<laughs> มองหน้ามองหน้า
2 เดือน
มองหน้าเลย
ลูกมองหน้า
มองหน้า เลยตอนนี้
bye bye กล้องก่อน
bye bye จุ๊บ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 ได้ยัง
อย่าลืม follow ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
follow ด้วยนะ
follow เยอะๆ
ฮัลโหลไปอยู่แค่อยู่ใกล้ๆ เอาเร็วเร็วเร็ว นะเฮ้ยเขาว่าตัน เล่นน้ำชุดนี้ควาย2,000เอาหรือเปล่า2,000เอาอ่ะไม่งามเขากัน
เนื้อเดิน
เดินไปสักที่ก็ลาวฟัง ที่เดียวเราไปขับรถออกมาเฮ้เฮ้ตอนเดียวขับรถมานี่กันแล้วเนอะ
ไม่ไปเอาข้าวที่ หลับแล้ว
นั่งได้
แต่มั่งเจ้างานเจ้างานเจ้างานนี่เจ้างานหรือเปล่าคนนี้เจ้างาน
อะไรทุกวันจุมดจุมดตัวมันนังนี่จุม ได้ตัวหนังลูกเหล่าดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับทีมงานครอบครัวม่วงงามด้วยนะขอบคุณนะครับ